สบายดีเนาะพี่น้องสบายดีถามผู้ชม มื้อนี้ก็ สาวแพงก็สิมา พี่น้องมาหาเก็บยานางเนาะแล้วก็มาเบิ่งสวนเนาะพี่น้อง สวนเฮาก็สิอยู่แคม ขัวเนาะพี่น้องเลย ขัวก็สิเป็นด้านหลังเนาะ เมื่อนี้พาพี่น้องลงมาเบิ่งสวน บ่ฮู้ว่า สิได้หยังแหน่เมื่อกินเนาะ จุดประสงค์ก็คือสิมาเก็บยานาง เมื่อใส่แกงหน่อไม้ เป็นจังไดพี่น้องฮ้อนบ่ทางนี้ฮ้อนหลายหลาย ไปไปหาเก็บยานางนำกันเนาะ นี่ยานางพี่น้อง เอาเมื่อใส่แกงหน่อไม้ ยานางนี่บ่ได้เกิดขึ้นตามธรรมศาสตร์เลยพี่น้อง เอามาปลูกเนาะแม่ สาวแพงเอามาปลูก เพิ่นเอามาแต่สวรรค์เพิ่นแหละพี่น้อง บ่คืออยู่เฮือนลุงท้าในเฮือนลุงท้านี่มันเป็นดงเนาะมันเกิดเอง อันนี้เอามาปลูกเอา แกงหน่อไม้ขาดยานางบ่ได้เด้อพี่น้อง ขาดแล้วมันสิบ่แซ่บ มันขึ้นในต้นมะเขียบนะพี่น้องให้ได้งาหนึ่งกระดกเติบเลย งานี่ เดี๋ยวสปินตอนี่แหละเอา เอาผัวหนึ่งกับพ่อแกงนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสวนครัวเฮาอีกอันหนึ่งเนาะที่อยู่ แคมหวย พ่อกับแม่ข่อยเป็นคนดูเนาะ อยู่ไสก็มีหัวมีสวน นี่เพิ่นก็เอาต้นมะเขียบลงมาปลูกเนาะบ่าวกัปตันได้มาปลูกซอย อันนี้ปลูกไว้เนี่ยบ่ได้กินดอกพี่น้องมะเขียบมังน้อยหนานี่มีแต่ มีแต่ผู้อื่นมากินเนาะ เด็กหน่อยหรือว่าอิหยังเขามาหลักกินหั่นนะ บ่พืชภาษาบ้านๆเฮาก็เขามาหลักกินเนาะ ได้กินก็สิเป็นต้นอยู่เฮือนเนาะหมักเขียบเฮานี่ เอามาปลูกกระไรต้นอยู่หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกประมาณสิบ ประมาณสิบกว่าต้นมาเลยเนาะ แต่ปีนี้บ่ดก คูปีน่ะดก ลังเถื่อน้ำแกงขึ้นมาแถวนี้เขาเขามาเก็บกิโลเนาะ มาเขียบเข้ากับบิดเอาหัวละสี่หาหน่วยหัว หักบ่ได้หายเขาเนาะกินโลด สวนเฮาก็สิมีต้นมะเขียบ ต้นกล้วยต้น มัน ก็หน่อไม้ มีต้นหมากงิ้ว นี่ก็เป็นกอไผ่ปลูกเอาเองเนาะพี่น้อง ยามเดือนเก่าเดือนสิบสิหลายเนาะบ่ไหวแต่คนขโมยกินพี่น้อง <laughs> โอ้ยมีคนขโมยกินนะพี่น้องเอ้ย แล้วเฮาก็สิไปเบิ่งหน่อไม้นำเนาะว่าสิมีหรือบ่คันมีกะ สิหักเอาเมื่อเพิ่ม หน่อไม้อยู่เฮือน หน่อไม้อยู่เฮือนก็ บ่ค่อยหลายหั้นนะ เป็นมัน อันนี้เป็นต้นมะ งิ้วหน่อยเนาะ หากเกิด นี่ มาเบิ่งกอนี่มันเคยออกหลายกอนี่เนาะ เมื่อก่อนก็สิลงมากระเป๋าว่ามันออกหลาย ถ้าเอามาแกงซุ่มมาได้พี่น้อง หาสอยดูไปตามีอยู่บ่ นี่ เห็นแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นบ่เนี่ย นี่ฮักกระพ่นเนาะ หน่อไม้ไหลเขาเอิ้นหน่อไม้ไหล มันมีขนค่ะเด้พี่น้อง หน่อไม้อันนี้ก็สิแซ่บกว่าหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นลำห้วยโมงเนาะ มาเบิ่งหน่อไม้สางไผ่ดูบัดนี้พี่น้อง โอ้หน่อไม้สางไผ่ กำลังขึ้นเนาะพี่น้องเนาะหลาย เอาหน่อหนึ่งก็พอนะพี่น้องเนาะ นี่ คนขยันเนาะพอต้องไปหาไก่ <laughs> หาในสวนเลย <laughs> แม่นว่าพี่น้อง มีอยู่มีกินกะย้อนความขยันเนาะพ่อแม่พาขยันมา นี่ก็สิเป็นพวกมันต้นเนาะ ถ้าพังหวยมันเจือนแล้วมันก็ เจือนลงมานำต้นมันก็ได้ ต้นมะเขียบนะพี่น้องบ่ดกปานใดปีนี้ ต้นลำไยก็มีนะคะบ่ทันใหญ่เลย ต้นมะกะทินก็หลาย ขึ้นใหม่ก็เป็นสิบเนาะต้นมะกะทินนะ ปกติในสวนนี่เขาได้เฮ็ดปวกเลยพี่น้อง ก็เลยลงมาส่องบางเฮ็ดปวกปวกนำเนาะหักบ่เห็น บ่เห็นพอดอก เก่านี่เอื้อยสาวโน่แล้วมาเอาจนได้ขายเลยพี่น้อง ได้เถื่อละสองสามโลเนาะเฮ็ดปวกเนาะ เอื้อยคูโน่ได้มาเอา เพิ่นเอาคูปีดอก คันเจ้าของ สวนมาส่องนี่บ่เกิดพี่น้อง แต่พอคนอื่นมาเบิ่งมันคือออกเนาะ เงิดอยู่คือกัน นี่ส่วนมากมันสิออกแถวนี้แหละ อันนี้ก็สิเป็นกอไผ่บ้านอันนี้เนาะเห็ด บังข้าวหลามนี่พี่น้อง เห็ดตอกก้าเห็ดบังข้าวหลามเนาะเห็ดตอกเขานำ ได้หลายอย่างเนาะต้น กอไผ่บ้าน ข้าวตะกี้เขาบ่เห็ดทางนี่กอไผ่บ้านนี่ อยู่ข้างทางนี่นะ ก็จะเขาสิบกอเนาะ รถแมคโครเขาดุดลงดุดลง เฮาก็สิได้หลอดหัวเมือเนาะพี่น้องว่าเนาะ ก็สิ ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปเนาะ สบายดีเนาะรอชมคลิปหน้า สบายดี